สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัทไทยโซไลท์ได้มาเที่ยวชมสวนของคุณโอ ซึ่งปลูก ทั้งปาล์มน้ำมันและ อินทผลัม นะฮะ อยู่ที่อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุง นะฮะ คุณโอเป็นคนหนุ่มที่ลุงที่เรียกว่าไฟแรงนะฮะได้ใช้แร่เทคโตซิลิเกตและถุงเงินของเรามาเป็นตัวเพิ่ม ผสมกับปุ๋ยใช้ในต้นอินทผลัมและ ต้น ปาล์มน้ำมันนะครับ อันนี้ก็คุณโอก็ได้ให้คุยไว้แล้วนะฮะว่าได้ใช้ยังไงวิธียังไงแค่ผสมส่วนอัตราใช้ผง
ใช้เป็นแบบผงครับ
ใช้อย่างแบบชนิดผงนะฮะสิบกิโลต่อปุ๋ยสิบกิโลปุ๋ยสองกระสอบ
ครับ
ของเราหนึ่งกระสอบ
ครับ
ผสมลงไปแล้วถึงจะใส่ทางดิน
ครับ
แล้วใช้ฉีดพ่นด้วยได้ข่าว
ครับ
อ่าใช้ฉีดพ่น
วันนี้บริษัทไทยโซไลท์
ละลายน้ำฉีดพ่นทางใบด้วย
ครับมี
ได้มาเยี่ยมสวนอินทผลัมของคุณโอ
ด้วย แล้วก็
อยู่ที่อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุง
เกี่ยวกับ อ่าตัวป้องกันเชื้อราอะไรก็มี
สวนนี้นะครับได้ใช้แร่ถุงเงินผสมกับปุ๋ย
ใช้ทางใบด้วย
เรา
นำไปใช้กับอินทผลัม
ต้นอินทผลัมนี่
เพื่อเป็นการเพิ่มธาตุอาหารรอง
ก็เกือบจะเจ้าแรกก็บ่าในพัทลุง
และเพิ่มการดูดซับปุ๋ย
ก็
ให้กับอินทผลัม
ตอนนี้ปลูกกันหลายเจ้านะแต่ว่าถ้าเกิดว่า
และในบางครั้งนั้น
ถ้าเริ่มปลูกก็เกือบจะเจ้าแรกนะ
คุณโอก็ยังได้ใช้ผสมน้ำเพื่อฉีดพ่นทางใบ
มันมัน มีหลายเจ้าแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นพันธุ์ที่ว่ากิน
โดยใช้เป็น แร่ถุงเงินชนิดผง
แห้ง แต่ว่าสำหรับ
อันนี้อันนี้กินสด
สามขีดผสมกับน้ำยี่สิบลิตร
นี้คือพันธุ์ใบกินสดหมดนะครับ
วันนี้คุณโอก็จะมาบอกเราถึงเทคนิค
ใช้มาใช้แรงเรามา
ในการผสมเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย
แค่
จากประสบการณ์ที่
ก็ประมาณครึ่งปี ประมาณครึ่งปี
ผ่านมาหนึ่งปีนั้น
ประมาณต้นปีถึงเริ่มใช้ครับครับ โอเค
ปล่อยให้เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียผสมกันเองตามธรรมชาติ
ต่อไปคงจะได้มา วันนี้เยี่ยมชมสวนของคุณโอ๋อีกครั้งหนึ่งอาจจะเรื่องเกี่ยวกับปาล์มและเรื่อง
มันจะติด เพียงแค่ หกถึงเจ็ด ต้นเท่านั้น
ผาลาม
ครับ
ในปีนี้
เพราะฝั่งนู้นกำลังเตรียมลง
คุณโอก็
ท่อ
ครับ
เลยได้นำวิธีการที่ได้ไปเรียนรู้มา
วันนี้ได้มา ผาลาม
ครับอย่างอย่างอย่างตอนนี้ถ้าเกิดว่าอินทผลัมมันออกดอก
โดยการเอาเกสรตัวผู้
มัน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 ต้องใช้ดอกตัวผู้
ไปประสานกับเกสรตัวเมียแล้วใช้ถุงคลุมแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า
ใช้ดอกตัวผู้มามาผสม
ให้เกสรตัวผู้ล่วงใส่เกสรตัวเมีย
เพราะว่าตัว ตามตามปกติของอินทผลัมอะ
และต่อมาอีกวันหนึ่ง
ดอกตัวผู้จะออกก่อนประมาณ
ก็
หนึ่งถึงสองสัปดาห์
ใช้วิธีเดิมแต่อาจจะเปลี่ยนดอกใหม่
ครับเราก็จะตัดช่อตัวผู้เก็บ ในตู้เย็น
เสร็จแล้วก็มาเขย่าให้ผสมลงอีกครั้งหนึ่ง
ในในอุณหภูมิ แล้วก็พอดอกตัวเมียออกปุ๊บ
เพื่อให้อัตราการติด
มันมันก็จะมี
ระหว่างเกสรตัวผู้กับตัวเมียเพิ่มมากขึ้น
ระยะเวลา ช่วงหนึ่ง ว่าช่วงไหนที่ว่าเราสามารถผลิ
และก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ
ผลิกาบของดอกออกมาเพื่อให้ดอกโผล่ออกมาแล้วก็ใช้ดอกตัวผู้มาผสม
เอาเกสรตัวผู้ เอาไปใส่ขวดไว้ เสร็จแล้วเวลาเอามาผสมกับเกสรตัวเมียก็ใช้หลอด
ในแต่ละต้นแต่ละช่อ จะผสมสองครั้ง คือสอง ตอนรุ่งเช้าของวันแรกกับวันที่สอง
เป่าลงไปและใช้ถุงพลาสติกคลุมเช่นเดิม
ตามที่ผมไปดูจากโคราชมานะมันมันจะมีอัตราการผสมติดเนี่ยเยอะมาก ครับ คือการผสมเนี่ยคือง่ายๆเลยเอาเราเอาดอกตัวผู้มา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 สอดให้มันประสานกับดอกตัวเมียแล้วก็ใช้ถุงพลาสติกคลุม แล้วก็เขย่า แล้วก็เอาดอกตัวผู้ออก ก็ถือว่าโอเคเสร็จไป ในวันแรกก็เสร็จไป พอวันที่สองเราก็ใช้ดอกตัวผู้บางบางคนก็ใช้ดอกเดิมแต่ถ้าเรามีดอกตัวผู้เยอะ เราก็จะใช้ดอกตัวผู้อีกดอกหนึ่งเพื่อมาผสมอีกทีหนึ่ง
ผสมซ้ำเหรอ
ครับผสมซ้ำแต่ดอกตัวผู้ในวันแรกที่เราผสมเนี่ยเราสามารถผสมได้หลายๆต้นเลยเพราะว่าเกสรมันจะเยอะ แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งคือว่าวิธีการเก็บดอก เก็บดอกตัวผู้ คือเก็บเก็บเกสรเก็บออกจาก จากดอกเลยคือเป็นมันมันจะเป็นผงๆนะเป็นละออง
เป็นละออง
มาใส่ในขวด แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกคลุมดอกตัวเมีย ตัด ตัดเอ่อปลายปลายถุงตรงมุมอะฮะออกนิดนึงแล้วใช้ใช้ อ่า ใช้ ไอตัว
พู่กัน
ไม้ใช้ใช้นี่ใช้หลอด
หลอดเป่า
อ่าใช้ใช้หลอด อ่าใช้ใช้หลอดแล้วก็เอาเกสรใส่ในหลอดนิดนึงแล้วก็เป่าลงไปแล้วเขย่าถุงอีกทีหนึ่ง ครับ ถ้าปล่อยให้มันตาติดตามธรรมชาติมันจะติดน้อยมากฮะอย่างกับปีแรกที่ที่ หลายๆออกมาประมาณหกเจ็ดต้นเนี่ยเราปล่อยตามธรรมชาติแล้วก็ผสมผิดวิธี มันจะออกมาต่อทลายเนี่ยถือว่าติดลูกน้อย
เป็นลูก
ครับ
ไม่ดก
ไม่ดก แล้วก็ปีแรกก็มามาพบปัญหาเกี่ยวกับ ผสมผิดวิธี ไม่ดกแล้วก็พอลูกติด เรา ดูแลผิดวิธี ป้องกันฝนป้องกันความชื้นอะไรต่างๆทำให้เกิดเชื้อราอะไรพอลูกโตมานิดนึงมันก็ร่วงครับ เลย ขึ้นไปศึกษาที่โคราช ก็ไปดูวิธีมาตอนนั้นผมไปเดือนกุมภาก็กำลังออกดอกพอดี ก็ไปดูวิธีการผสมพันธุ์ดูอะไรมาวิธีการก็ ถ้าออกมาปีหน้าก็ถือว่าน่าน่าน่าจะได้ประสบการณ์ตรงนั้นมา ลองทำ ของ
จริงๆนะถ้าปลูกตามธรรมชาติเนี่ย โดยถัวเฉลี่ยแล้วกี่ปีจึงให้ผลผลิต
อืมแถวซาอุนะฮะที่ที่ผมไปดูมา ก็ สามปีครึ่ง ครับ มันจะเริ่มออกดอกตั้งแต่ต้นเล็กแต่ว่าเมืองไทยเนี่ย เมืองไทยเนี่ยอย่างของ อ่า ของคุณชัยอารีฮะที่